ออร์กาเนะมินิแครกเกอร์ ขนมอบกรอบจากข้าวสังข์หยดเมืองพัทลุง ข้าว GI สายพันธุ์แรกของไทย เราออกแบบมาให้มีรูปร่างและเนื้อสัมผัสที่เหมาะสำหรับเด็ก 6 เดือนขึ้นไป เด็กสามารถหยิบจับ ส่งเข้าปากและเคี้ยวกลืนได้อย่างปลอดภัย โดยใช้นวัตกรรมพิเศษ ที่ทำให้เนื้อของขนมมีความกรอบ บางเบาละลายไว โดยไม่ต้องใช้แป้งสาลี และไม่มีส่วนผสมที่จะทำให้เด็กแพ้ แม้ว่าอัตราการเกิดของเด็กจะลดน้อยลง แต่มูลค่าตลาดของสินค้าแม่และเด็กไม่เคยลดน้อยลงเลย มีแต่จะเพิ่มสูงขึ้น ผลิตภัณฑ์ของออร์กาเนะสามารถเพิ่มมูลค่าให้ข้าวสังข์หยดได้ถึง 60 เท่า สร้างรายได้ให้เกษตรกร เพิ่มการจ้างงานในท้องถิ่น เรายังส่งเสริมให้มีการปลูกข้าวแบบเกษตรอินทรีย์ ลดการใช้สารเคมี เราสร้างความภาคภูมิใจให้เกษตรกรที่ได้เห็นลูกหลานได้รับประทานข้าวสังข์หยดในรูปแบบที่สนุกสนาน ส่งเสริมทั้งโภชนาการและพัฒนาการ เป็นที่ถูกใจของคุณพ่อคุณแม่ยุคใหม่ การเข้าโครงการทำให้ได้แนวความคิดในการนำไปพัฒนาสินค้า และเห็นช่องทางในการขยายโอกาสของธุรกิจเพิ่มมากขึ้น ก็อยากจะขอเชิญชวนผู้ประกอบการที่มีผลงานนวัตกรรม ส่งผลงานเข้าร่วมประกวดในครั้งต่อไปได้นะคะ